พิจิกนะคะ 7 วันนี้ โอ้โห ดวงเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ จะได้ข่าวดีจากหน้าที่การงานหรือจะได้ข่าวดีจากการเงิน มีดวงได้เงินได้งานใหม่ ได้เงินก้อนใหญ่ หรือได้อะไรแบบง่ายๆ โดยเฉพาะในเรื่องของงาน จะมีความโชคดีในเรื่องของงาน มีความโชคดี เกี่ยวกับการช่วยเหลือการอุปถัมภ์โชคดีในเรื่องของความรักกำลังใจ โชคดีกับงานที่วางแผนไว้หรือตั้งเป้าไว้จะสำเร็จ เป้าหมายของคุณสำเร็จ แต่อย่าใจร้อนกับแฟนมีปัญหากับแฟน พิจิกต้องบอกแบบนี้ จะโชคดีเรื่องงานเรื่องเงิน แต่เรื่องความรักเนี่ยมีปัญหานะ คนชาวราศีพิจิกหรือลัคนาราศีพิจิกนะคะ มีเกณฑ์เดินทางบ่อย เดินทางแล้วจะดีนะคะ ได้กำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัว แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย โดยเฉพาะคนคุยนะ ถ้ามีแฟนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยมีปัญหา เขาจะสร้างปัญหาให้เราหรือจะทำให้เราน้อยอกน้อยใจคำพูดคำจาจะแรงใส่กัน ไม่มีความชัดเจนให้การมีลับมีลมคมในต่อกันทำให้ นอยกันเรื่องของความรัก แม้แต่คนมีคู่ก็ตาม แต่ก็จะมีความโชคดีในเรื่องของงานแล้วก็เงินเป้าหมาย จะมีคนนำโชคนำลาภมาให้เพื่อนฝูงที่รักจะมาหาพร้อมของกินของฝากถูกใจ จะได้เงินก้อนใหญ่ ได้โชคได้ลาภได้ของใหม่ได้งานใหม่ อ่ะ โชคดี นะคะ มีโอกาสได้ลาภลอยแบบฟุกๆด้วย ดูไพ่ของชาวราศีพิจิกก่อน เลขหน้าไพ่119 1119 โอเค โชคดีนะ ขอให้มีโชคมีลาภได้เงินได้ทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำบุญเสริมดวงดีกว่านะ ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับสัตว์ใหญ่จะดีมากๆ สุขภาพระวังเรื่องข้อมืออักเสบ มึนหัวหนักหัว นะคะ หัวเข่ามีปัญหา แต่จะมีเรื่องอึดอัดใจกับคนรอบข้าง คนที่ไกลตัวออกไปนะ คนรอบข้างอะดี แต่คนที่ไกลตัวออกไปเนี่ย โดยเฉพาะนะคะ คนที่เราดีลงานด้วยหรือคบหาดูใจ คนคุยคนใหม่เนี่ย จะทำให้คุณอึดอัดใจหรือ ไม่สบายใจ กังวลใจ คิดเรื่องเก่า คิดเรื่องการเดินทางนะคะ รอ อะไรจะสมหวัง คิดเรื่องงานหรือกำลังวางแผนการทำงาน การลงทุนจะสำเร็จ วันที่ดีคือวันที่10 11 12 ดีมากๆเลยนะคะ ดีเรื่องเงิน ดีเรื่องงาน ดีเรื่องมิตรภาพ เพื่อนรัก นะคะ สำหรับ 14 15 16 17 ดีค่ะ ดีเรื่องกำลังใจจากคนในครอบครัวดีเรื่องการลงทุนดีเรื่องงานจะโชคดีมากๆนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงนี้จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก ดวงเปิดฟ้าเปิดอ่ะขอให้เป็น 7 วันที่ เฮงที่ปังของชาวราศีพิจิกนะคะ สีนำโชคก็คือสีแดง สีส้ม สีเหลือง นะทำบุญกับเด็กนะ แล้วคุณจะปังยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ โชคดีจ้ะ